นี่ ไปรอยเดียวรู้เรื่อง นี่อันนี้เป็นสันนะครับสันเนิน โอ้ อ่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีคนใน YouTube แล้วก็อ่า เพจ Facebook ด้วยนะครับในเพจสายทำมาหากินนะครับ นี่ กระดานลูปเทือกนะครับ ไม่ใช่กล่องไม่ใช่เหินนะครับ แต่ว่าไม้แผ่นเดียว นี่นะครับผมเคยเห็นเหมือนกันนะครับ อ่าแถวบ้านก็มีคนใช้อยู่แล้วก็หายไปนานแล้วนะครับไม่เคยเห็นสักที ต้องดูวันนี้นะครับ งบเท่าไหร่เว้ย เนี่ย
ตัวนี้ก็สิบสองศอกเลย
ไม่ใช่เราเราซื้อไม้มาแพงไหม
วันนี้ผมซื้อต่อเขาเขา เขาบากหน้าให้ด้วยแล้วก็ใส่ให้เป็นบางเก้าร้อย
อ๋อเก้าร้อยแล้วเหล็กอ่ะ
เหล็กนี่มันเป็นเหล็กเก่า
อันละเก้าร้อยงบทำเองโอ้ นี่นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับถ้าไม่ใช้เหินก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ หมายลูปเทือกแถวนี้เขาเรียกลูปเทือกปะ เหมือนกันบ้านผมก็เรียกลูปเทือก บางคนแถวบางพื้นที่เรียกมอบเทือก
มันจะมียาวอยู่แค่สองคัน
อ๋ออันนี้กี่สิบสองศอก
เก็บสิบสอง
เกือบสิบสองโอ้ ถ้าพูดถึงถ้าเราซื้อไม้เขาก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะ ถ้าซื้อใหม่อ่ะ อ๋อเกาะนี่ เกาะเกาะตรงนี้นะใช้เชือกเกาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเขา ใช้ลูปเทือกนะครับ โอ้โห อะเหล็กข้างหลังเขาไว้ทำอะไรอ่ะ เนี่ยที่ถืออ่ะ
ด้ามไว้จับ
เอาไว้กดดินป่ะ โอ้ โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเขาดึงดินนะครับ นี่ ไปรอยเดียวรู้เรื่อง เจาะรูตรงนี้นะครับเจาะรูเชือก นี่แล้วก็ถึงไปโน่นสองข้างนะครับ แล้วก็ทำขาจับตรงมือนะครับนี่เหล็ก ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวดูดูวิธีการใช้งานนะครับ สำหรับคนที่ อ่าไม่ไม่อยากใช้กล่องนะครับอยากใช้อุปกรณ์น้อยๆอ่ะชิ้นเดียวนะครับไปง่ายๆนี่ เกือบสิบสองศอกนะครับ นี่ โอ้ยืนผิดทาง โอ้ ตั้งกระดานแบบนี้ นี่นะครับใช้ตั้งกระดานเอานะครับ นี่ก็เก็บไปเลยแบบนี้นะครับ ผมถึงว่าเขามีมือจับไว้ทำไม นี่นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับไปชิ้นเดียวเลยกระดาน เออสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ อะไรนะ จะข้ามไปดึงกันนู้นเหรอ ใครอ่ะ อ๋อหัวหน้าทีม <laughs> อ๋อ เอลั่นทุ่งนะครับทีมงานเอลั่นทุ่ง นี่ หัวหน้าทีมแอบไปวางข้าวอยู่นู่น <laughs> โอ้นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูดึงดินกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เก็บชายคะนาไป เกณฑ์หนึ่งนะครับ นี่อันนี้เป็นสันนะครับสันเนิน โอ้ แบบนี้นี่เอง ปาดทิ้งไปเลยนะครับผม หรือถ้าใครจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เกือบสิบสองศอกนะครับของพี่เขาก็เกือบสิบสองศอก นี่นะ อันนี้ดึงสันเนินก่อนนะครับยังเหลืออีก สามคันนะครับเดี๋ยวรอเขาข้ามมาแล้วผมจะให้ดูนะครับตอนเขาลูบเสร็จ อันนี้สามคันที่เหลือนะครับ เรียบนะครับผม แต่ว่าเห็นจากนั้นบอกว่า <laughs> เคยลองสองหนแล้วไม่ได้นะครับ ต้อง สำหรับคนที่เขาเคยลูบนะครับ แต่น่าลองนะครับเนี่ย งบไม่มากนะครับกระดานแผ่นเดียวแล้วก็ที่จับหนึ่งอันนะครับ <laughs> นี่รูปเอาขี้ดินมาใส่ ในปักนะครับ ปุ๊บ ต้องชำนาญหน่อยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวหลุดมือล่วงไป ที่โคลนเป็นบ่อแน่ แป๊บเดียวนะครับยี่สิบห้าไร่จะเสร็จแล้ว ไร่ละสองร้อยบาทนะครับ อยู่ตรงชัยนาทมโนรมนะครับผม นี่ คนไหนหกสิบกว่าทั้งนั้น
อะไรเนี่ย
คนไหนหกสิบกว่า โอ้เสื้อน้ำเงิน
สว
โอ้โห
เขาเรียกสว
สูงวัยสวนี่ไม่ใช่อะไรนะสูงวัย <laughs> นี่นะขูดดินมานะ เนี่ย โอ้งบพันกว่าบาท
มีมีของพี่เขาเนี่ยหมายยาวสามวาแล้วก็มีสามวา
เออ
ที่เหลือสิบสอง มีสามวาอยู่สองคัน
เรียบนะครับไม่ใช่ไม่เรียบนี่นะ นี่นะครับผม
นี่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเขาวนอีก
อ่าแล้วเขาวนอีกดูดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นี่อันนี้เขาเขาเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ใช้ได้นะครับอุปกรณ์ไม่เยอะ ไม้แผ่นเดียว สำหรับใครที่จะเอาไปทำตามก็ได้นะครับไม่ต้องใช้อ่าอีเหินด้วย กล่องลูปเทือกนะครับ